อะไรเนี่ย
อะไรนี่
ขึ้นจออีกแล้ว
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องเปิดกล่องเลยเอาแต่เสียงพ่อไม่ต้องเห็นหน้า ทำสุดแค่ครับ เมื่อคืนนี้เป็นไงบ้าง
ก็สนุกดีค่ะ ขอบคุณสติกเกอร์นะคะบอส
โอ้ยส่งส่งไปจนเหนื่อยมากกว่าจะเห็นส่งจนเหนื่อยแบบว่า
เธอมันมองไม่เห็นมันเยอะ
ดูเป็นแสน
คอมเมนต์ก็แบบอ่านไม่ทันอ่ะ
อืม ไม่ให้เปิดกล้องนะคะเพราะว่าเราจะทำโทษแฟนคลับ โทษฐานที่แฟนคลับงอแงมาก
<laughs>
ทำโทษเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ ใช่
ทำโทษเดือนหนึ่ง เจอกันอีกทีงานเปิดงานงานวงอะไรวะ งานอะไรนะที่ฟิวเจอร์อะ
อ่าก็คอนเสิร์ตนี่แหละ
โอเค เจอกันอีกทีคอนเสิร์ตนะ
เมื่อคืนเราจะน้องเบสจนจนง่วงมาสั่นเออเมื่อคืนนี้ตอนแรกว่าจะมาห้าทุ่มใช่ไหม
เออ ก็แบบฉันก็รอเหมือนกันน่ะฉันขึ้นเท่าไหร่วะเที่ยงคืนครึ่งปะ
เออดีเลย แต่เมื่อคืนนี้เขาไม่ก็ไม่ลืมพกยาดมฟินแทงไป
เต็มบ้านค่ะบอส นี่สั่งมาเพิ่ม
แล้วเมื่อคืนนี้ เห็นถือยาดมเข้าไปในไลฟ์แล้วไปวางป๊อกไว้ตรงข้างหลัง
สิบสอง สิบสองชิ้น
เอาวันนี้วันนี้อยู่บ้านบอก
อยู่บ้านค่ะ
อ้าพี่น้อง มีแค่เสียงก็ดีแล้ว ไม่รู้เลยว่าอยู่บ้าน
<laughs> ไปเธอไปไหนอะเล่นที่ไหนอะ
วันนี้อยู่ที่อุดร เมื่อคืนนี้ที่เธอกับยูจินน่ารักมาก น้องเล่นของเล่นน่ะ
ใช่น้องน่ารักมากอะเอ็นดูมากน้องแบบว่า
เออนาง
รอพ่อกับแม่ไลฟ์อะ
นาง ถึง แต่ก็ดีนะในระหว่างแบบว่า ทุกคนกำลังยุ่งอยู่ยังมีคนแบบว่าเอาของเล่นมาให้นางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะดีใจ
ก็คือเมื่อวานเข้าบ้านพี่เจนนี่ปุ๊บก็คือคนเต็มบ้านไปหมดฉันก็เลยแบบมุ่งขึ้นไปหายูจินเลยค่ะ
อืม
เลยอยู่แต่กับยูจินเมื่อคืน
เมื่อวานนี้เบี้ยข้างสิงเจอเทศนาไปหนึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง อันนี้เริ่มยัง
<laughs> ก็ยังอยู่บ้านอยู่เลยค่ะบอส พรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้ไป
พี่น้องเออสั่งงานสั่งการอะไรยังดอก บ่ชีเสียฟังเขาดอกเขาบอกอย่าง เขาบอกจะว่าเขาก็เนี่ยบอกขึ้นเขาจะมาเสียงหาย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราทำให้
ไม่ได้บอกให้ทำงานนะทุกคนไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าทุกคนว่าทำงานเลยไม่ใช่นะ บอกให้ทำบางอย่างที่แบบว่าต้องทำ
บอกให้ไลฟ์ทุกวัน
บอกอะไรซุมือ ไม่ได้บอกว่าให้มาไลฟ์สดขายกาแฟเลือกขายเอยาดมนะไม่ได้บอกว่าไลฟ์มาทำงานเลยไลฟ์ไลฟ์หน่อย เอฟ ซี รอดู พอหลองได้บิงว่านอ่ะพี่น้องได้จุดจุด
ขอร้องอยู่ครึ่งชั่วโมง
อืม
ได้ผลไหมวันนี้ก็ยังไม่ไลฟ์เลยเห็นปะ ได้ผลปะไม่ได้ผลอะ
ขนาดแม่อ้อนขนาดคุณแม่อ้อนแบบว่านั่งอยู่เป็นพยานนะเนี่ยว่า โอเคจะทำทำ แม่ไป
อยู่บ้านกันหมดเลย
จะเล่นเบากัน คุณบิ๊ก เนี่ยคืออ่านเมนที่เขาบอกว่าใน เอฟ ซี อ่ะ ผมบอกว่าให้เบสไลฟ์สดทุกวันผมว่าผมขอวันละครึ่งชั่วโมงก็ได้อย่างน้อย
อะไรเธอบอกยี่สิบนาทีด้วยซ้ำ
นั่นต่อรองดี ดี มันก็เพิ่มแค่สิบนาทีเองเธอ
ก็เธอบอกว่าวันละยี่สิบนาทีก็ยังดี
ใช่ไหมเจ๊ ไม่แซมมาปีอะไรนี่ เป็นไงล่ะเที่ยวเกาะถ่ายละครก่อนสนุกไหมล่ะ
สนุกมากอ่ะไม่อยากแบบกลับเลย
ไปเกาะเงียบมาก เอฟ ซี บอกว่าเงียบมากสัญญาก็ไม่มี
ใช่ก็ตอนตอนนั้นอะไลฟ์อยู่ใช่ปะ
เสื้อให้เราไปเป็นเดือนคนไหน เอฟ ซี เนี่ยคือหัวเราหลาย
ก็แบบมันไม่มีสัญญาณแล้วไลฟ์อยู่ตอนนั้นอยู่ๆก็หลุด
เป็น แก้วหายไป
มันเปิดกล้องยังไงแล้ววะ
บ่ต้องเปิดอย่าเปิด
โอเคโอเค
ใครจะเปิดเนี่ย
ก็ไม่เปิดไงก็เธอไม่ให้เปิดก็ไม่เปิดไง
ไม่เปิด
โอเคโอเค
ทำเพื่อแฟนคลับเฉยๆนี่แหละ
โอเคโอเค ได้ค่ะแล้วแต่บอสเลยสั่งมาเลย
ทำเพื่อแฟนคลับ
อะไรวะอ่านไม่ทันคอมเมนต์
เดี๋ยวมาส่งอย่างของเอาสู้ลู่ฉันนี่
เมื่อวานนี้เอาแก้วไปให้พี่เจนนี่ด้วยจะได้ใช้ด้วยกันสามคน
แก้วอะไร จริงดิ
เออแก้วแบบ
เอาสู้นะ
แก้วเนี่ยแก้วแบ็คพิงอ่ะใช่
แล้วเธอไปสั่งมาที่ไหนอ่ะ
ก็สั่ง pre-order มาไง ฉัน pre มาฉัน pre มาอยู่แล้ว
บอกแล้ว
มีมันมีอยู่แล้วในบ้านอ่ะ
บอกแล้วกินในเด้อบอกแล้วใส่ในเด้อ
มีเวลาใช้หรือเปล่าแม่ไลฟ์ตลอดเวลาเลย
เธอฉันเห็นฉันเห็นเจนนี่ฉันไม่กล้าขี้เกียจเลยขนาดใช้ขยะขนาดเนี้ย วันนี้ว่าจะไม่กูก็ต้องไลฟ์แล้วหรอกเวนเจนนี่ไลฟ์สุดโอ้ย กูประกล้าเกียจข้านแล้วล่ะ เนี่ยเธอก็ต้องดูพี่เจนนี่บ้างนะแบบไลฟ์สดนะนะ
จริง อีกแล้วบอสสั่งอีกแล้ว
ขอพี่น้องไปขอลองระหว่างไล่แน่เมื่อละยี่สิบนาทีกับไล่แน่วันอยู่เบิ้งซีรีส์ที่ยังแบบว่า ยี่สิบนาทีแบบแอบแอบกันได้แน่สินะเพราะไอ้แฟนคลับหายคิดฮอด
หุยแรงมากเขาบอกว่าดูพี่เจนนี่เป็นตัวอย่าง
อย่ามาว่าเด้อ มาหาว่าเพราะมีหลายที่
อะ คือไลฟ์แบบมันก็ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรไง แต่ว่าแบบอะถ้าไลฟ์กับเธออย่างน้อยก็มีคนพูดตอบโต้กันไปมาไง ถ้าฉันไลฟ์คนเดียวฉันก็ไม่รู้จะพูดอะไรไง ก็รอไปเที่ยวเดี๋ยวไลฟ์
ไปบอกเล่าว่า อันนี้บอกได้ว่าไม่ได้ไม่ได้บอกว่าให้มาไลฟ์สดทุกวันขายของทุกวันนะทุกคนอะไรว่าไลฟ์ทุกวันนะ เอฟ ซี จะได้แบบว่าแบบติดตามตลอดแล้วนี่นู่นเพื่อนจะได้ตอบไปว่าเขาจะไม่เบื่อเราเลยพะนะ เขาจะไม่เบื่อเราเลยพะนะ โอ้ ไปบอกใครนะพี่น้องซอยใครแนวลูก ไลฟ์ทุกวันมันแปลว่า เอฟ ซี จะได้แบบว่า ได้ดูทุกวันหายคิดถึงเหมือนเราดูซีรีส์เรายังอยากดูจนจบเลยเขาอยากดูทุกวันเลยเวลา
แต่ว่าเวลาฉันดูใครอะสมมติว่าฉันดูเขาไลฟ์อะพรุ่งนี้ฉันก็ไม่ดูต่อแล้วนะ เพราะว่า ขี้เกียจฟังแล้วเมื่อวานฟังหมดแล้ว
แต่เมื่อวานนี้สัญญาแล้วว่าจะไลฟ์ทุกวันเลยพี่น้องอย่างน้อยวันละยี่สิบนาที
ค่ะค่ะ รู้แล้วค่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้
เริ่มพรุ่งนี้วันนี้ดี
พรุ่งนี้จะไลฟ์ค่ะ
มือแรกคืออะไรตายยัง
ก็วันนี้พักผ่อนไงวันหยุด
โอ้ มาให้งุมหัวหน่อย
วันหยุด วันนี้ตั้งใจจะหยุดไง
บอกยากยากพี่น้อง ไม่ เอาไม่เดียวมา อย่านะคนเบื่ออย่านะคนแบบ
เดี๋ยวก็ดราม่าอีกเดี๋ยวฉันไลฟ์เดี๋ยวก็ดราม่าอีก
คนคนเบื่อตัวเองเนี่ย ตามมาเรื่องอะไร
ไม่รู้
เพียงแค่สิ่งเราคิดมาคนคนเมนอะไรนี้เราคิดมาก
แล้วเธอคิดมากไหมเวลาคน
อะไรนะ เอา คือหายไปเนี่ย มีคนรู้เข้าแน่เลย
ได้ยินปะ
คนรู้เข้ามีคนรู้เข้าหรอ
ได้ยินปะ
เมื่อกี้เป็นอะไรอ่ะ
เมื่อกี้มันปัดออกจาก TikTok แล้วมันหลุดเหรอ
นึกว่าปิดเราเตอร์
อุ้ยฉันไม่ใช้วิธีแบบเธอหรอกค่ะ ฉันถามว่าแล้วเวลาแบบ คอมคนคอมเมนต์ไม่ดีอ่ะเธอทำยังไง
เราก็ไม่เกิดมาคิดเลย ถ้าเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดอ่ะ เราก็ไม่ต้องเก็บมาคิด ถ้าเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดเราก็ไม่เครียดแต่ถ้าเกิดเราเป็น ถ้าเกิดเราเป็นอย่างที่เขาพูดเราจะเครียดมาก แล้วเราก็จะเก็บมาคิดใช่ไหม สุดท้ายแล้ว เราก็ต้องตื่นไปทำงานเหมือนเดิมเนี่ย ไอ้พวกพูดมันก็ต้องตื่นทำงานเหมือนเดิมมันกลับมาก็ลืมแล้ว